เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Outlast Part ที่ 12 นะครับ ต่อจาก part ที่แล้วที่ผม รู้สึกว่าเดินไปแล้วไม่ได้เลยเหมือนต้องเดินวนกลับนะ ฟัง มีคนเรียกเหรอ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันควรจะต้องตายไปแล้ว ไม่ มันไม่ใช่เพราะโชค ฉันแค่แก่เกินไปแล้ว แต่บางครั้งที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ก็เพราะบิลลี่ แล้วมันคือใครวะนี่ เขาดูแลฉัน เขาคิดว่าฉันเป็นพ่อ เขารักฉันมาก อุ๊ย จะเลย ขออนุญาตนะ โอเค นายรู้ความหมายของสัญลักษณ์นี้ไหม ไม่รู้อ่ะ มันเป็นการย้ำเตือนถึงนาโนฮาซาร์ด เครื่องไมโครสโคป และเทคโนโลยีที่เรามีมาเป็น10 ปี แต่กลับไม่ได้อะไรวะ อ่านไม่ทัน ขอโทษด้วยครับ เมอร์ออฟค้นพบมันในงานวิจัยของฉัน วิธีการชั่วคราว ด้วยการเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายทำให้เป็นเหมือนกับโรงงานนาโน ธรรมชาติของเซลล์จะมีการผลิตโมเลกุล แต่ด้วยการสั่งผ่านจิตเราออกแบบให้โมเลกุลมีความแม่นยำทำให้จิตมีอิทธิพลเหนือร่างกาย โอเค โอ้ อ่านจบเร็วกว่าด้วย มันช่างโง่เขลาและผิดพลาดที่เราคิดว่าเราจะสามารถควบคุมมันได้ด้วยการใช้มนุษย์เพื่อสร้างบางสิ่งที่แข็งแกร่ง นายต้องหยุดเขา การที่จะฆ่าบิลลี่ต้องปิดระบบพยุงชีวิตเขา การรับรู้ของเขา นายต้องทำลายทุกอย่างที่เราสร้างไว้ บิลลี่คือใคร บิลลี่คือวอลไรเดอร์เหรอ ไม่มีใครหนีรอดจากที่นี่ได้ถ้าบิลลี่มีชีวิตอยู่ นายต้องฆ่าเขา โอเค ตามหาบิลลี่ในห้องแลบกลาง แล้วจะรู้ไหมเนี่ย มีประตูเปิดให้อีกแล้ว ฮึบ เปิดได้ไหม ห้องน้ำ ดูก่อนมีอะไรไหม แสดงว่าบิลลี่คือวอลไรเดอร์นะ ซึ่งเราน่าถ้าเราจัดการปุ๊บ มันน่าจะจบใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นเหมือนร่างเงาเนาะ ไม่ใช่ดิ จิตควบคุมร่าง ไม่จำเป็นต้องมีร่าง แค่มีจิตโทรเลขก็พอใจแล้ว ตกใจหมดเลย ลืมไปไม่ได้เปิดแฟลชจะเห็นวอลไรเดอร์ได้ไงวะ ห้องนี้มี ห้องนี้ดูแล้วนี่หว่า โอเค ไปไม่ได้เหรอ หุย หุย โอ้ย ตามหลักเกมนี้นะครับ มันโผล่มาแสดงว่าผมต้องจุกก่อน แล้วผมจะจุกทางนี้ แล้วมันมาไหม มันตามมาไหม มันตามมานะครับ วิ่งเราจะกลับไปทางเดิมที่มันโผล่มาทางนี้ ขวาร้ายซ้ายดีตรงก่อนแล้วกันเปิดได้ไหม ฮึบ เปิดได้ เฮ้ย โอ้ย ปิดประตูไปก่อน ปิดประตูไปก่อน เฮ้ย แหม ขอบคุณโชคที่ช่วย ผมไม่อยากเปิดแฟลชตอนเนี้ย ไม่อยากเปิด night vision อะ กลัวมันแสบตาฮึบ โอเคล้างแก๊สก่อน ล้างแก๊สส่องดิตามมาป่าวะ โอ้โหดักรอเลยเว้ย ปิดประตูฮึบ ขอแฟ้มก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยไปเปิดอ่านอีกทีนึง ไปละ ฮึบ โอ้ย นึกว่าจัดการศัตรูไปหมดแล้วจะรอดแล้วนะ กำลัง save สำรวจก่อน ปิดวาล์วของระบบพยุงชีวิต ข้างบนหรือเปล่าจ๊ะ ไม่มีอะไรห้องนี้ไปได้ไหม ห้องนี้ไม่ได้ แล้วเราจะไปทางไหนต่อครับพี่น้อง ไหนไอ้บิลลี่มันคือใครวะ ช่างมัน ค่อยมาดูหน้าตามันอีกทีนึง โอเค ปึ๊บเช็คก่อนต้องเช็ค โน้ตมา นี่คือปอดของบิลลี่ตับของบิลลี่สิ่งที่พยุงชีวิตของเขาเครื่องยนต์ขนาดเท่าสนามฟุตบอลที่ทำหน้าที่แค่เพียงช่วยให้ กระต่ายตัวเล็กๆมีชีวิตช่างแม่งทั้งหมดนี่ต้องทำลายให้หมดมันต้องตาย ไหนวะในปอดในอะไรไม่เห็นเลยเว้ย โอเคเราขึ้น ไปด้านบนถูกต้องไหม โอเค ในห้องนี้ชิมีอะไรให้ไหมไม่มี โอ้นั่นไงวาวนั่นไงวาว ฮึบ เรียบร้อย เราก็กลับที่เดิมกันครับผม บันทึกวิดีโอไว้ เฮ้ยให้เหมือนมีเสียงอะไรวะ โอ้ยว่าอยู่ทำไมมันมีเพลงขึ้น ให้ตายเถอะซาร่า ปิดประตูก่อนนะแจ๊ ฮึบ โอเค แล้วทำไงต่อ เรากดได้เลยไหม ฮึบ เฮ้ยแป๊บนึง ด้านบนมีแสงด้านบนมีแสงแปลว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นไงล่ะ ฮึบ Let's go ไปไป ฮึบ ปิดประตูก่อน ขึ้นบน น่าจะมีวาล์วอีกที่หนึ่งนะ แบบอาจจะเป็นว่าเปิดวาล์วนั้นปุ๊บแล้วประตูนี้เปิดไง เอ๊ะ มีใครตามมาปะวะ ไม่เพลงมาดูลุ้นระทึกแปลกๆ ช่างมันเถอะ ฮึดโอ้ยกด spacebar ค้าง อุ้ย โอ้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เผลอๆคลิปนี้อาจจะเป็นแบบ long take activate โอเค เช็คก่อน ตามมาไหม ฮึบโอเคมันโอ้ยเกือบพลาดเกือบพลาด ขึ้น ไหนวาวอีกอัน อะไรอ่ะ อ๋อถอดปลั๊กไฟ นึกว่ามีวาล์วอีกอัน เป็นระบบรักษาชีพของบิลลี่แล้ว คืออะไรคือมันหายแล้วใช่ไหม ไม่อย่าเพิ่งชะล่าใจ อย่าเพิ่งชะล่าใจ ล้างแก๊สก่อน อย่าเพิ่งชะล่าใจโอ้ย เพราะว่าเรายังไม่ได้กด ปิดมันนะเต็มๆ ไม่มีใครนะฮึบโอ้ย โอ้ยโอ้โห นี่เหรอว่าตัวที่มันที่แท้จริงเฮ้ย จะพูดอะไรก็พูดไม่รู้เรื่องตายไหมเนี่ยสาธุจะตายแล้ว เฮ้ยไม่ตาย ไปพระเอกรีบกลับไปห้องก่อนพระเอกรีบกลับไปห้องก่อน ทางนี้ใช่ไหมช่วยตอบที ฮึบ ไม่รู้มันตามมาหรือเปล่าเว้ย ไปดิไป ฮึบ ไปแล้วจ้าไปแปะเครื่องแล้ว เครื่องอยู่ไหน ฮึบเอ้ย อ๋อ ตายซะ อ่านโน้ตหน่อย โอ้ยเฮ้ยอะไรอะ กำลังจะมีแอนิเมชันมีโน้ตขวางกันจากรายงานคนไข้ของบิลลี่เขาน่าจะอายุ23 ปีแต่หน้าเขาดูเหมือนคน50ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากดูมีแต่ความเจ็บปวดไปทั่วทุกที่ที่ผมมองเห็นบนร่างกายมองไปบนร่างกายเขา การฆ่านายน่าจะเป็นการแสดงความเมตตาอย่างหนึ่งสินะ เฮ้ยเอาทำไมมันไม่ตายอ่ะหรือคนละตัวโอ้ย หรือคนละตัววะหรือมันไม่เกี่ยวกัน ใจเย็นใจเย็นอุ้ย โอ้โห สงสารพระเอกกูเฮอนิ้วก็ไม่มี เนี่ย มันคนละตัวแน่เลย อะไรมันเจาะเหรอมันเจาะพุงเหรอ โอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ พระเอกกูก็ร้องเป็นไก่ตาแตกเอ้ยไม่ใช่ คนเราเจ็บก็ต้องร้องสิวะ อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม จบแล้วเหรอ เกมนี้เกมที่ผมเล่นมานานแสนนาน เดินทางถึงจะจบแล้วสินะ ขอบคุณตลอด10 เดือนไม่พูดไปเรื่อย ออกไปจากที่นี่ โอเค ออกไปทางไหนล่ะ ทางเดิมเหรอ ใช่ไหม ฮึบโอ้ย โอ้ยอ๋อถูกเฉยมี cutscene อย่างนี้แปลว่าเดินมาถูกทาง ลุก เก่งมาก ใจเย็นเว้ยกูลืมชื่อพระเอกกูไปแล้วเนี่ยตอนนี้โอ๊ย ค่อยๆลุกค่อยๆลุก โอเค ฮึบ โอ้ยอ๋อเร่งไม่ได้เร่งไม่ได้ กดชิปแล้วเหมือนจะล้มตลอดเวลาเลย ทางออกอีกนิดเดียวแข็งใจหน่อย เราจะได้ไปแฉความจริงให้โลกรู้แล้ว สัญลักษณ์บ้านี่ มันดูเดินช้ามากเลยผมขออนุญาตฝืนใจพระเอกหน่อยนะ ใกล้ถึงแล้ว อุ้ย ตกใจนึกว่าจะล้มอย่างนี้ไม่เอานะ ประตูอยู่แค่นี้ โอ้ย ลุกก่อนแข็งใจไว้ เอา ใจเย็นใจเย็นอย่ายิงผมครับผมคนดีเอ้า อะไรอ่ะ ผิดอะไรอ่ะ โอ้โห ตัวกูพุนหมดแล้วเนี่ยพระเจ้าช่วย นายกลายเป็นพาหะไปแล้ว เป็นพาหะอะไรกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยว ฟังจากเสียงถ้ามันบอกว่าเราเป็นพาหะ แปลว่าเรากลายเป็นวอลไรเดอร์แล้วก็จัดการพวกมัน ถูกต้องแล้วต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆโอเคจบแล้ว สำหรับซีรีส์นี้นะครับก็ขอบคุณตัวผมเองที่เล่นมาจนจบนะครับ แล้วก็อนาคตถ้ามีคนมาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนถึง part ที่12นะครับ ก็ช่วงแรกๆผมอาจจะเล่นแบบเออๆหน่อยนะจนมาถึงวันนี้ ก็ยังเออเหมือนเดิมก็ยังอ่านผิดๆถูกๆขนาดภาษาไทยนะ เจอกัน เกมใหม่เกมหน้า กับเกม Dying Light นะจริงๆเกมนี้ผมเคยเล่นแล้วแหละ แต่ผมก็จะเล่นอีกรอบนะเพราะว่าตอนนั้น อัดแล้วแบบโอ้ยังไงไม่รู้อะมีแต่ปัญหาตอนนี้ก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วคอมดีขึ้นแล้วถึงแม้จะมีกระตุกบางช่วงเหมือนอันนี้แหละ แต่ก็ช่างเถอะเจอกันใหม่เกมหน้าครับแล้วเป็นไปได้อาจจะมี Outlast 2 นะเพราะผมซื้อมาแพ็คคู่ เจอกันใหม่ครับกับเกมหน้าหรือวันอื่น See you again เจอกันครับผม